จะได้ก็จะไม่ตำตำบักทั่วด้วยตำยากปะนี้ ตัวใหญ่มาก
หางเนี่ยเนาะ
อร่อยอะ
ไปซื้อของกิน อันนี้เราจะกินอะไรนะเมนูวันนี้ ตำบักแตงกับหยังก่อน
จริงๆก็คือจะกินตำบักทั่วนั่นแหละแต่ว่าเว้าผิดเป็นตำบักแตงอันยองสวัสดีค่ะทุกคนทุกคนมื้อนี้จะพาทุกคนไปเดินตลาด เพราะว่าน้องสาวบอกว่า อยากกินอันหางปลากระเบนทอดนะแม่ว่าซั่นอ้าวคือสิมาอยากแนวมันยากแท้เนาะบัดทีนี้ก็ได้ยากพาไปไส พาได้ขับรถออกไปย่างตลาดสำโรงซึ่งมันก็ต้องขับรถยนต์ออกไปนะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนแล้วมันก็ กะก็บ่แม่นผ่านว่าไกลเดะซุมเจ้าก็อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นล่ะขับออกมาก็เข้ามาจอดใน พื้นที่ที่เขาให้จอด ตรงนี้คือเสียค่าจอดรถ ยี่สิบ บาท
ไปค่ะไปค่ะ เราจะโอ้โหแดดประเทศไทยแลนด์จงเจริญ ล็อก เราจะไปซื้อ อ่า หยังเกาะเขาสิไปซื้อหยังเกาะ อ๋อปลากระเบน ตายแล้วน้องกูอยากกินปลากระเบน <laughs> ตายแล้วกูสิไปซื้อไสล่ะ นาแก้มบ่อยากจะกินปลากระเบนแห้งหางปลากระเบนน่ะเหรอ ตายละ ซื้อใส่น้อมาทีนี้ ไปค่ะเข้าตลาดนี้แหละนะหมักนี่ไหม
ตลาดที่เบนมานี่คือมาตลอดนะซุมเจ้า อาหารทะเลก็หลาย ผลไม้ก็หลาย ผักก็คือแบบ สดแรงอันดับแรกนะก็ต้องไปหาหางปลากระเบนที่นางอยากกินก่อน ร้านแรกก็เป็นร้านขายพวกเครื่องแกงซอส ต่างๆบ่มีนะ
เอ้า
เออมีแค่ปลาหมึกกับปลาขี้โก
ไม่มีด้วย หาแล้วทุกคนฝั่งนี้ไม่มีมาฝั่งตลาดอิม บ่มี เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีจริง ตามล่าหาปลากระเบนปลากระเบนหางปลากระเบนแห้ง นางอยากกินทอด <laughs> อุ้ยผักเยอะมากค่ะ มะม่วงมะเม่ง
มานี่เป็นระยะเวลาเที่ยงนะซุมเจ้าบ่แน่ใจว่าเขาเก็บร้านหรือเขาบ่ทันตั้งร้าน เพราะว่าบางแผงก็ยังบ่ทันน่ะลงผักลงหยังหรือเขาเก็บร้านก็บ่รู้คือกัน
มีไหมคะมีแต่ ไหนล่ะ มีแต่ปลาหมึก
มาเจอร้านนี้นะ
นั่นไงเข้าไปดูถามเขา
คิดว่าน่าจะแม่นล่ะ
มึงโอ้โหอีนี่กี่อยากกินปลาทอนทองนั่นไงหางปลากระเบน
น่าจะแม่นหางปลากระเบนล่ะแต่ว่า รสสีสันมันเป็นตาเค็มแหมซุมเจ้า
หางข้างบนอ่ะ เออ
ก็ให้น้องขึ้นไปหยิบเบิ่งนะคะแต่ว่าเบิ่งแล้วก็เป็นเค็มๆไม่เอาไม่เอาไปร้านใหม่ไปร้านใหม่
เจอแล้วค่ะ หางปลากระเบนอุ้ย
เธอ
อุ้ยแอปเปิ้ลน่ากินมากเลย
ผลหมากรากไม้เขาเจ้าแบบสดแรงเขาเจ้าจะแบบว่าฉีดน้ำตลอด
ผลไม้
แอปเปิลคือสวยมากฉ่ำมากองุ่นลำไยส้มถ้ามาตลาดนี้ก็บ่ผิดหวังอะ
เจอแล้ว อุ้ย ไหน เออน่ากินนี่เห็นไหม เจอแล้ว ตามหาจนเหนื่อย เหนื่อยไหล เอายังบ่
อันนี้เป็นตลาดกลับรถใต้สะพานคือมาเจอตรงนี้สีอยู่ตรงข้ามกับอิมพีเรียมสำโรงเออร้านนี้ใหญ่แฮงสิมีร้านเดียวบ่ในตลาดบ่แน่ใจ คือแบบสีมันน่ากินไหมหางปลากระเบนสีมันออกขาวๆ น่าจะไม่เค็มเลย ซื้อแล้วให้เขาเจ้าแพ็คอัดสูญญากาศบ่ให้มันมีกลิ่นและก็จะฝากกลับไปให้อีแม่อยู่สกลนครนะคะ
เขาแพ็คให้ด้วยนะทุกคน ส่งกลับบ้าน
อันนี้คือ สองร้อย บาท ลดให้จากสองร้อยสี่สิบ
ซื้ออะไร
เหลือ สองร้อย บาท ปลาหมึกนะคะจาก สี่ร้อยสี่สิบ เหลือ สี่ร้อย บาท มีถั่ว
สองอัน
เราจะไปทำเมนูวันนี้คือเราสิไปตำบักถั่วกินกับ
อืม เอาอะไรอีก
ทอดหางปลากระเบน เออก่อนจะกลับฉันก็คือ
เอาก็เป็นไม่
เห็น accessory เกี่ยวกับน้องปลา เพราะว่าดิฉันเอาลูกๆมาเลี้ยงใช่ไหม เอาลูกมาสิบโต ลูกกระโดดออกจากโถสามโตตายแค่แหละก็เศร้าแซดเสียใจมากก็เลยไปซื้อโถใหม่ ปากมันสูงกว่าเดิม ก็คือดีดดิ้นมาก
ใครใส่คะ
อุปกรณ์เอาไปไว้เปลี่ยนน้ำก็คือเอาไปไว้ตักลูกๆ
ไปซื้ออุปกรณ์ให้คุณลูกนะคะ
ก็ซื้อ accessory ต้นมงต้นไม้ เออหินสีสีเผื่อลูกๆจะมีแบบว่าปฏิสัมพันธ์ดีขึ้นกับดิฉัน
ได้ครบแล้ว เรากลับบ้านกันไปกินส้ม ไปกินอะไรนะ ไปกินตำถั่วกับทอดปลากระเบนกันค่ะ
พอมาฮอดบ้านนะคะเฮาก็ทำการตำถั่วแบบแซ่บๆ อันนี้คือตำถั่วสูตรอุบลนะก็สิใส่อันบักพริก หอมแดง ผงเอลซ่า แล้วก็น้ำตาลลงไปนิดนึงกะซอยบักถั่วลงไป ผู้ใดเคยกินสูตรนี้บ่คอมเมนต์ทีทุกคนมันจะอร่อยมาก จะไม่เหมือนตำถั่วที่เราซื้อตามร้านทั่วไป ว่าเขาใส่หอมแดงนั่นเองตำตำตำให้ถั่วมันละเอียดนะ ปรุงรสด้วยบักนาวมะเขือเทศ แล้วก็ปลาร้านัวๆคุเลคุเลยอกยอกทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็คือซิมเบิ่งนะคะ แล้วก็โอ๊ยอร่อยแล้วก็พอเลย ตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟ สีสันก็คือเป็นตาแซ่บแฮงอยู่คอนโดยังไงให้กินข้าวเหมือนอยู่ที่บ้าน เราต้องมีสาดค่ะ มีเสื่อแบบนี้นะคะสาดแล้วเรียบร้อยเราก็เอากับคงกับข้าวที่เฮาทำเนาะนี่เธอหางปลากระเบน ทอดแล้วสวยมาก แจ่วบอง อันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันจะบอกว่าอยู่คอนโดยังไงให้เหมือนกินข้าวที่บ้านเรา มีข้าวเหนียวจ้า มื้อนี้มีข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวเอง มีส้มหมูพร้อมส้มหมูที่ทอดสุกแล้วตำถั่วทอดปลากระเบน โอ้ยเธอนี่แหละความสุขเธอเอ้ยกลับมาไทยได้กินอีหยังแซ่บๆ แล้วก็ได้จกข้าวเหนียวนี่คือความสุขมากๆเลยเด้ เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมแล้วค่ะตอนนี้ ที่สำคัญมื้อนี้นะคะ กินข้าวไปพร้อม เบิ่งโหนก็สวยไปพร้อม ไปเบิ่งมาก็โอ้โห ข่าวประเทศไทยแต่ละข่าวแบบดุเดือดบักคัก ผู้ใดที่อยากกลับมาจกข้าวเหนียวนำกันเด้อค่ะ อยู่ใกล้อ้อมแอมอ้อมแอมมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า อันยอง